ใช่ไหม
ประเด็นนี้น่าจะอาม่ามาแล้วผมว่าคุย
เต็ม
ต่อสายอาม่ามาในเก็ตเลยต่อพี่แมน
อืม
อ่าคุณด็อกเตอร์ มันมองได้หลายมุมครับ
อืม
ก็ขอมุมของคุณด็อกเตอร์นะออกมาบ้าง
เออขอมุมหน่อยนะคะถ้าเกิดว่ายังไงช่วยขยายความให้นิดนึงเนาะเราจะได้มาคุยกัน อันเนี้ยมันก็เราก็ว่ามันเป็นประเด็นนะที่มันรุนแรงนะตอนเนี้ย แล้วเด็กยุคใหม่อ่ะกับยุคเก่าอ่ะพ่อแม่ก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อืม
หมดยังอ่ะหมดแล้วเดดาวอ่ะ
มามีอีก
จากคุณแมท หนุกหนานมากค่ะ
อืมแล้วก็มันเขาก็จะมีเด็กบางคนก็ เสนอเข้ามาว่าบางคนน่ะ พ่อแม่บางคนน่ะมีลูกสมมุติว่าแต่งงานกันมีลูกแล้ว อยู่ไปสักพักหนึ่งก็หย่าร้างกันแยกกันไปเสร็จแม่ก็ไปมีลูกใหม่พ่อก็ไปมีลูกใหม่อีก ใช่ไหม มันก็เลยแบบเหมือนกับว่า เนี่ยมันก็เลยไปสร้างไป โยนปัญหาให้เด็กอ่ะ หรือเปล่าคะ
บางทีก็ลากเด็กมาสี่แยก
อืม
ลากเด็กมาทำนู่นทำนี่
ของ
นั่นแหละ ใช่ไหม มีใคร
อะไรกับเรามา
เม้นอะไรอีกปะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ประเด็นนี้เราก็ต้องเนาะจริงๆมันก็ต้องถอยหลังไปอีกอ่ะ มันมีวัฒนธรรมการถูกสั่งสอน การทำตามกันมาบอกต่อกันมา แต่ว่าด้วยยุคนี้มันเปลี่ยนไปทีนี้เราจะเอาตรงไหนอะตรงกลางระหว่างซ้ายกับขวาเนาะเก่ากับใหม่เนี่ย เราเองก็เราเป็นแม่เราก็ต้องมาฟังว่าเออเราเองอะตัวคนพูดเองนะณตอนนี้นะ สมัยก่อนเราก็คิดว่าเออนะเราแม่ทำให้เราเกิดมาเราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขาใช่ไหมทำงานได้เราก็ต้องแบ่งไปให้พ่อแม่บ้างแต่ในบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้ให้เงินเขาอะเรายังรู้สึกผิดนะ เราจะรู้สึกว่าแย่อะ
อืม
ไม่เดี๋ยว
ถูกปะ
ลุงต้องเบรกเสร็จปุ๊บแล้วค่อยขันครับ
อืม
เอาอย่างดาว
หมด
ลุงเป้ง
อ่า
หยุดวาทกรรมทั้งหมด อ้าวยังต่ออีกอ่ะเร็วคุณเคยังไง
มี ไม่คุณเคด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์นิว
ด็อกเตอร์บอกแล้ว
มองอ่า
เร็ว เร็วเร็ว
คุณเคครับ
ด็อกเตอร์ไง
ไม่ด็อกเตอร์ค่ะคุณไป
ด็อกเตอร์พูดมาแล้วเมื่อกี้ไปถามเขาให้ออกความเห็นเขาอุตส่าห์ออกความเห็นให้แล้วไง
มุมมองของผมคือยุคเก่าอาจคิดแบบเก่า
โอเค
ด็อกเตอร์ค่ะ
หัวโบราณ
อืมหัวโบราณ
หัวโบราณ
แล้วถ้าเกิดหัวโบราณแล้ว
ไม่
หัวโบราณถ้าเกิดเรารับได้มันก็ดีแต่ว่าลูกเราไม่โบราณไงถ้าเกิดลูกเราอ่ะเขากลับไม่ได้ทำไม่ได้ตอบแทนเราไม่ได้ดูแลเราไม่ได้เอาเงินให้เราอ่ะเรารับได้ไหมอะคะ
อืม
เออเรารับกับสิ่งที่เรา
คุณอ่ะ
เคยปฏิบัติมาได้ไหม
อ๋อถือสองจอสิ
อืม
จะได้เห็น
ไม่มีเลยอันนี้ไม่มีใครพูดเลย
ไม่มีได้ไง
อันหนึ่งอะมีแต่เมื่อพ้อง
แมนขายต้นไม้
อ้าวคุณเค
ขายต้นไม้
คุณเค
เออคุณเค
แต่ลูกเติบโตมาเห็นมุมมองใหม่ๆ
ใช่
ความคิด มันเลยแตกต่างกัน
ขายต้นไม้ด้วยเร็วคุณมีสองจอคุณไม่ตอบเขาหน่อยเหรอน่าเกลียด
ไม่มี
ไม่มีไม่ขึ้น
ไม่มีหมดแล้ว
ไม่มี
ดาวยังไงจะเคาะยางประเด็น
ยังยัง ยังไม่หมด
คุณเคคุณอ่านคุณเคยัง
อ่านหมดแล้ว
เค จบนะ เขาจะเคาะแล้วนะเพื่อนๆ
อ่า คุณแมท
เป็นบุญคุณแล้วทีนี้ดาว
อืม
เอาเร็วช้า
คือการสำนึกคุณหรือเปล่าคะ
เป็นบุญคุณนะดาวเป็นหนี้เป็นหนี้เป็นหนี้
อันนั้นแหละไอ้คำ เออเป็นหนี้เป็นหนี้บุญคุณ
เกิดมามีกรรมเลยต้องมาใช้หนี้บุญคุณนี่คุณน่ะ
เออนี่แหละคำว่าไอ้บุญคุณเนี่ยค่ะมันข้อมันกัด นรกมันอยู่ในหัวเราไงคำว่าบุญคุณเนี่ย
ก็ตราบาปอยู่แล้วไง
ก็ใช่ไงตาบาปไงของคนที่ทำให้เขาเกิดแล้วเราไปทำให้เขาเกิดมันก็มีกรรมอยู่แล้วเรายังไปสร้างวาทกรรมคำว่าบุญคุณน่ะเกาะหัวเขาอีกเป็นนรกกินหัวเขาอีกเขาก็จะรู้สึกแย่ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้มันก็จะรู้สึกแย่
ดีนะว่าคุณแมทเขาถามว่าหรือเปล่านะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้บุญคุณนะ
อืม อืม
แมนลงเลย
อ้าวคุณด็อกเตอร์ ผมเป็นยุคใหม่อาจพัฒนาสิ่งใหม่
พัฒนายังไงคะขอขยายความนิดนึง
จบยังดาว
ยังยัง
ถ้าดาวว่าจบก็คือจบนะเอาดาวเป็นข้อไม่งั้นเดี๋ยวประเด็นมันจะไหลไปเรื่อย
ค่ะ
เอาดาวแหละจบ
ก็คือ สรุปความเนาะ
อืม
มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง ทำให้คนเกิดมา
อืม
แล้วมีสิ่งหนึ่งที่มันครอบเอาไว้ก็คือหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงลูก พอลูกโตสังคมก็ต้องมาบังคับอีกว่า ลูกเกิดมาแล้วลูกก็ต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ประเด็นตรงนี้มันตอนนี้มันตีกันมากเลยฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้กูรู
อืม
นะกูรูว่า จริงๆแล้วมันคืออะไร แล้วเราเอานำไปใช้ฟังแล้วเอานำไปใช้แล้วเอามานั่นกับตัวเอง เพราะว่าคนพูดเองก็มีความรู้สึกว่าการที่เรามาติดยึดกับคำว่าบุญคุณเนี่ยมันเป็นการกดทับลูกเราหรือเปล่า
อืม
หรือแม้กระทั่งมันกดทับตัวเราด้วยซึ่งเราเองอะตอนนี้เราก็เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันอะไรมันคือเรื่องจริงทำยังไงให้ไอ้ตรงเนี้ยมันไปด้วยกันได้อะค่ะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะให้คุณลุงตอบ
มีมาอยู่แล้ว
เนาะ
โอ้ย
ก็ลอง เขาเรียกว่าโสเลกันเนี่ยนะ
โสเหล่
วงสนทนา ทันบ้างไม่ทันบ้างเรียนรู้ด้วยกัน เพราะมันเป็นประเด็นใหญ่ไม่ใช่เฉพาะ คนสองสามคนพูดแล้วก็จบ ลองคิดดูภาคส่วนของมนุษย์ทั่วๆไป ถ้าหากว่าลุงจะสรุปให้นะฮะว่าที่คุยกันเนี่ยถามว่าแต่ละกลุ่มเข้าใจไหม ไม่รู้นะทางฝั่งลุงเนี่ยลุงจะ กำหนด ประมวล ขมวดกันแล้วกัน ขมวดความคิดว่าหนึ่งประเด็นปัญหาเนี่ย มันจะออกมาเป็นสามส่วนทันที เห็นด้วย กับที่บอกว่า ดาวเรอร์บอกว่า คนสองคน ทำอะไรกันก็ไม่รู้
ค่ะ
เกิดคนหนึ่งออกมาเนี่ย
สกินแมนเร็วสกินให้ลุงก่อน
คุณลุงครับ
ไม่ใช่ คุณน่ะต้องพูด คุณอ่านอะไรอยู่อ่ะ
คุณด็อกเตอร์
ไม่ใช่ H X X V ดูกูดูกี่จอ ดูดีๆ
โดน
เร็วออนอย่าช้าอย่าไปซี่
อ้าวหายไปแล้วโดนแหกเหรอครับ
อ้าวตอบดาว โดนแหกก็เปล่า
ไม่โดนค่ะ
เออจบแค่นั้นแหละต่อครับลุง
จบ
เห็นไหม
เอาเดี๋ยวนะครับ
ตาขนาดมี2เครื่องแล้วนะ
คุณด็อกเตอร์คนยุคเก่าเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา ครับคุณลุงต่อเชิญต่อครับ
คุณลุงต่อได้เลยค่ะ
คนยุคเก่าเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันก็ลุงกำลังจะบอกว่าที่คุยเนี่ยเพียงแค่เข้าใจมันก็เกินพอแล้ว ไม่ต้องว่า เราคือพ่อเราคือแม่เราคือลูก ซึ่งบอกว่าพอเข้าใจแล้วลองเอาใจเราไปใส่ใจเขาเขามาใส่ใจเราเพราะมันเป็นชีวิตมันเป็นอย่างนั้น ชีวิตเขาชีวิตเรา ชีวิตคนเกิดก่อน พ่อแม่ก็แล้วกัน แล้วชีวิตคนเป็นลูก ลูกก็ต้องอยู่กินเหมือนกัน หามา ในระหว่างที่เขายังหาไม่ได้แน่นอนก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ ใช่ไหมฮะทีนี้ลูกจะสำนึกได้ไหมว่า ถึงจุดหนึ่งก็ต้องหาเองใช้เอง หาเองใช้เองหาเองใช้เองให้ได้ เลี้ยงดูตัวเองให้ได้ ส่วนทางฝั่งพ่อแม่เขาก็เลี้ยงดูอยู่แล้วของเขาเองอยู่แล้ว แต่วันหนึ่ง เมื่อเวลาลูกหาเองใช้เองได้ ไม่รู้นะความเป็นพ่อแม่น่าจะพึงพอใจตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
มันไม่มารบกวนเราอีกแล้วประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหมขอให้มันไปตั้งตัวอะไรต่างๆนะได้
ค่ะ ไปหากินเองได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ไหมครับ ใช่ ทีนี้พ่อแม่ ก็ยังคิดว่าแก่ตัวมาแล้วมึงต้องหามาให้กูอยู่กูกินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็คิดได้นะเนาะ
ค่ะคุณลุงงั้นหนูขอเบรกคุณลุงนิดนึง
อืม อืม
ที่คุณลุงพูดตรงเนี้ยค่ะมันคือ มันเกือบแล้วมันเกือบจะไปมันค่อนมาทาง ตรงกลางแล้วคุณลุงทีนี้หนูขอคุณลุงถอยหลังไปนิดนึง
อืม อืม
คือคนที่จะเข้าใจตรงสิ่งที่คุณลุงพูดได้อะค่ะมันต้องเข้าใจ ไอ้จุดเกิดก่อนไงคุณลุง
ใช่
ถูกไหมคนเราอ่ะมันเหมือนที่เรากำลังคุยกันโต้กันเนี่ยก็คือบุญคุณตอบแทนหรือไม่ตอบแทนฉะนั้นถ้าเราจะเข้าใจคำว่าตอบแทนหรือไม่ตอบแทนมันต้องเข้าใจตั้งแต่แรกก่อนไงคุณลุงเหมือนที่คุณลุงกำลังจะพูดเมื่อกี้เนี่ยว่ามันเกิดจากคนสองคนก่อน
อืม อืม
ใช่ไหมคะหญิงชายก่อน
อืม
คุณลุงอธิบายตรงนี้เมื่อกี้ที่คุณลุงนั่นไปอะค่ะ
ก็ ถ้าหาว่าเกิดจากสองคนนะมันก็มาจากเกณฑ์ของธรรมชาติเนี่ย